สวัสดีครับ ผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับ มื้อนี้บ่าวโจจะพามาชมราคาควายงามเด้อครับเด้อ อยู่บ้านบ่าวโจครับผม บ้านหมอไต้ครับผม ตำบลเมืองใหม่ อำเภอศรีบุญเรืองครับผม จังหวัดหนองบัวลำภูเด้อครับเด้อ ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ น้องก้อนทอง ตัวนี้เป็นลูกสาวเจ้าซันนะครับเด้อ นี่ครับผม เบิ่งหน้าเบิ่งตาครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำ ชัดเจนครับผม เล็บแข้งเล็บขาดี เอิกบักพร้าวใหญ่ สีดอกเหลาครับผม ขาวเบิดตัวครับผม จูนพูนเลยครับ นี่ครับ เบิ่งคอเด้อครับเด้อ เป็นควายแม่สาวเด้อครับเด้อ ความสูงครับผม 135 ครับผม 135 นี่นะครับเด้อ ความยาวครับผม คอใหญ่ดีครับผม คอเบิ่งบั้นท้ายครับผม ท้ายเปิดดีนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับเด้อ กิ่งกลางสอบถามบ่าวโจได้ นี่ครับ น้องก้อนทอง นี่ครับผม ควรหาบเงินหาบทองเด้อครับเด้อ อ่างดีครับผม เลี้ยงง่ายเด้อครับ ควายตัวนี้ เล็บแข้งเล็บขาดี เล็บน้อยกอดดีครับ ควายบ่มีตำหนินะครับเด้อ FC ครับผม รับประกันขาทกขาถอน นี่ครับผม เบิ่งหน้าเบิ่งตาครับ ตัวนี้ครับผม มีใบมีหลอดพร้อมนะครับเด้อ ลูกเจ้าซันครับผม อายุ 20 เดือนครับผม 20 เดือน สูง 135 ครับผม เบิ่งหน้าเบิ่งตาเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจครับ โทรสอบถามได้เด้อครับเด้อ เบอร์โทรกะ 088-548-8381 ครับผม เลี้ยงง่ายครับผม เชื่องกินเก่ง เบิ่งบั้นท้ายเด้อครับเด้อ 135 เล็บแข้งเล็บขาดีครับผม ตัวนี้บ่าวโจสิเปิดราคาอยู่ที่ 155,000 ครับผม ราคาก็ต่อรองได้เด้อครับเด้อ นี่ครับผม 155,000 มาชมตัวจริงได้เด้อครับเด้อ เป็นสีดอกเหลาครับ เดี๋ยวเบิ่งหน้าเบิ่งตานะครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำครับผม ชัดเจน นะครับ เอิกบักพร้าวใหญ่เด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ มื้อนี้สิเปิดทั้งเบิดสี่ตัวเด้อครับ มีแม่มานพร้อมเด้อครับเด้อ สาวเจ้าซันครับผม มีใบมีหลอด ครับผม รับประกันทุกอย่างเด้อครับเด้อ ขาทกขาถอนหางดอกเป็นสีดอกเหลาครับผม กิ่งกลางสอบถามได้ ราคาก็คุยกันได้เด้อครับเด้อ เอาไปชมตัวต่อไปเลยครับ นี่แหละครับผม ตัวต่อไปเด้อครับเด้อ เบิ่งบั้นท้ายครับผม ตัวนี้เป็นสายเลือดเพชรอุดรครับผม เนื้อหนัง เนื้อหนังเต็มแล้วครับผม เป็นควายแม่สาวพร้อมผสมเด้อครับเด้อ เบิ่งครับ คอใหญ่คอตันดี เบิ่งหน้าเบิ่งตาเลยครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจน เอิกบักพร้าวใหญ่ นี่ครับผม เล็บแข้งเล็บขาดีครับผม ผู้ใดสนใจ ฮู้ครับผม เลี้ยงง่ายเด้อครับเด้อ เชื่องครับผม เบื้องด้านหลังเด้อครับเด้อปานแผ่นแป้นครับ FC นี่ครับผม ท้ายเปิดดีเด้อครับเด้อเงาหางใหญ่ยาวเป็นพัว ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ครับผม ครับผมเล็บแข้งเล็บขาเด้อครับเด้อ ความสูงครับผมประมาณ130เด้อครับเด้อตัวนี้ ประมาณ130ควายแม่สาวพร้อมผสม บั้นท้ายเปิดดีครับ มาชมตัวจริงได้เด้อครับเด้อ นี่ครับผม เบอร์โทรกับ 0885488381 ตัวนี้ชื่อว่าน้องหงครับผม น้องหง กิ่งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อ ตัวนี้บ่าวโจสิเปิดราคาอยู่ที่ 115,000 ครับผม 115,000 ครับเบิ้งคอเด้อครับเด้อสายเลือดเพชรอุดรครับผม นี่ครับคอใหญ่คอตันดี เนื้อหนังเต็มเลยครับผม บั้นท้ายนี่ครับ ยืนดีนะครับเด้อ นะครับผม ปลายหูดำฟอนลำนะครับเด้อ 115,000 ครับ น้องหงเด้อครับเด้อ โอเคครับผมเดี๋ยวไปชมอีกตัวต่อไปเลยครับ นี่ครับผมตัวนี้เป็นตัวต่อไปเด้อครับเด้อ น้องถุงเงินครับผมลูกสาวพ่อเบิ้มพันล้านครับผม นี่ครับเบิ้งบันไทยเด้อครับ FC ครับผม นี่นะครับผม น้องถุงเงิน ลูกสาวเบิ้มพันล้านเด้อครับเด้อ นี่ครับผมเบิ้งบันไทยเด้อครับ FC ครับผม ผู้ใดสนใจครับผมกิ่งกลางสอบถามได้ อายุ1 ปีครับผม ตัวนี้อายุ1 ปีเด้อครับเด้อ นี่ครับผมเล็บแข้งเล็บขาดีครับผม เบิ้งหน้าเบิ้งตาครับผม ตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำชัดเจน หัวหนกนุ้นหมอท้องครับผม ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อน้องถุงเงิน ลูกสาวพ่อเบิ้มพันล้าน มีใบมีหลอดครับผม นี่ครับผมคอไงคอตันดีเด้อครับเด้อ ชัดเจนครับผม มาชมตัวจริงได้เลยครับ บ่ผิดหวังครับควายตัวนี้ นี่ครับ สวรรค์แต่คอเด้อครับเด้อ นี่ครับผมคอใหญ่คอตันดี ขวัญก็ดีครับผม อายุ1 ปี ความสูง126เด้อครับเด้อ นี่ครับเบื้องด้านหลังเด้อครับ หางยาวเป็นพัวครับผม เล็บแข้งเล็บขา เล็บน้อยกอดดีครับ ขวัญหาบเงินหาบท้องเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็ 088-548-8381 ครับผม ตัวนี้บ่าวโจสิเปิดราคาอยู่ที่ 250,000 นะครับเด้อ อายุ 1 ปี สูง 126 ครับผม เบื้องหน้าเบื้องตาครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนหัวโหนกนุน ครับเบิกบักพร้าวใหญ่นะครับเด้อ ขออ่องถุงน่องขาว นี่ครับ น้องถุงเงิน นี่นะครับผม หน้าตาเด้อครับเด้อ อนาคตไปไกลครับควายตัวนี้น้องถุงเงิน มาชมตัวจริงได้ครับผม ราคา 250,000 นะครับเด้อ ราคานี่คือต่อรองได้เด้อครับ เบิ้งบั้นท้ายครับผม ท้ายเปิดท้ายไงดีครับ ครับชมไปเลยครับผม บ้านมอใต้ตำบลเมืองใหม่อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูครับผมอายุ1 ปี นี่ครับ มีใบมีหลอดพร้อมเด้อครับเด้อ แต่ว่าใบหลอดบ่ได้เอามาครับอยู่ในรถครับผม หลานยืมไป ยืมรถไป <laughs> บ่ได้เอาใบลงรถครับ มาชมตัวจริงก่อนนะครับเด้อ นี่ครับผม ประเภทกินยานี่ดีเด้อครับ หาไปชมตัวสุดท้ายนะครับนะครับผมตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายเด้อครับเด้อ ขาดน้ำเลี้ยงครับผม โค้งสร้างไง นี่ครับผมโค้งสร้างไงดีนะครับเด้อ FC ครับผม ผู้ใดสนใจครับผมสถานะตอนนี้คือท้องได้5 เดือนแล้วครับผม ท้องเก้าเจริญครับผมมีใบมีหลอด นี่ครับผม ท้องเก้าเจริญนะครับเด้อ ผู้ใดสนใจครับ กิ่งกลางสอบถามครับผมมองใด หญ้าหลายเด้อครับเด้อ นี่ครับผม ตัวนี้ได้ลูกมา3 ตัวค้าท้องนี่แหละครับผม ตัวที่3ขาทองเด้อครับเด้อผสมเก้าเจริญ มีใบมีหลอดครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาครับผม ความสูงครับผม142สูง142เด้อครับเด้อ ประกันไว้141เลยครับตัวนี้141โค้งสร้างง่ายดี แต่ว่าของเขานั่นจะขาดน้ำเลี้ยงเด้อครับเด้อ มองได้หญ้าหลายๆครับผมมาชมตัวจริงได้ครับผม เล็บแข้งเล็บขาเด้อครับเด้อ แม่นี่ชื่อว่าแม่ดอกคูณนะครับเด้อแม่ดอกคูณ เป็นควายอ่างใหญ่นะครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ ตัวนี้บ่าวโจสิเปิดอยู่ที่ 115,000 ครับผม 115,000 เด้อครับเด้อ ผสมเก้าเจริญ นี่ครับผม มีใบมีหลอดครับผม FC ครับ ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อมาชมตัวจริงได้ครับ แม่ดอกคูณครับผม อ่างใหญ่ดี 142 ประกันไป 141 ครับ นี่เด้อครับเด้อ เอฟซีครับผม มื้อนี้ก็เปิดสี่ตัวเท่านี้แหละครับผม คันสั้นก็เท่านี้เด้อครับเด้อ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดติดตามให้บ่าวโจเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ